ถ้าคุณอยากไปได้ไวคุณต้องไปคนเดียว แต่ถ้าคุณอยากไปได้ไกล เราต้องไปด้วยกัน สวัสดีครับ ผมนักเรียนสิบตำรวจศุภกุล อมรการ สังกัดหมู่ 2 หมวด 3 กองร้อยที่ 3 กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง วันนี้จะมาพูดเรื่อง การร่วมคิด ร่วมทำร่วมสุขนะครับ ทำไมเราต้องร่วมกัน ทำไมต้องร่วมกันคิดทำไมต้องร่วมกันทำแล้วทำไมเราต้องร่วมกันสุข นะครับ ง่ายๆเลยมนุษย์เราทุกคนเป็นสัตว์สังคมนะครับ มนุษย์เราอยู่ร่วมกันมา ตั้งแต่ ยุคหินที่เราออกมาจากถ้ำนะครับมาอยู่ร่วมกันมารู้จักการใช้อาวุธมารู้จักการเลี้ยงสัตว์มารู้จักการเกษตรกรรมนะครับ มนุษย์เราก็อยู่กับสังคมมานะครับ แบ่งสังคม แบ่งชาติ นะครับ แบ่งศาสนา แบ่งวัฒนธรรมนะครับ เป็นสังคม สังคมหนึ่งแบ่งชุมชน แบ่งตำบล แบ่งอำเภอ แบ่งจังหวัดก็เป็น อีก ชุมชนหนึ่งเป็นสังคมหนึ่งนะครับ แล้ว ทำไม การร่วมคิด ร่วมทำร่วมสุขถึงมาอยู่ในงานของตำรวจเรานะครับ ตำรวจเราเนี่ย ได้รับหน้าที่ในการดูแลประชาชนเรื่องทุกข์เรื่องสุขของประชาชนนะครับ เป็นหลัก นะครับ ตำรวจเราต้องเข้าให้ถึงต้องอยู่กับเขา เพราะเราก็เป็นลูกเป็นหลานเขาเป็นหนึ่ง ในสังคมของเขา นะครับ การที่เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้เขาได้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะมองเห็นปัญหาของเขาได้เองโดยที่เราอยู่ข้างนอก เรามองไปเราไม่เห็นปัญหานะครับ หรือเราเห็นก็เราก็จะไปไล่จับเขานะครับ อย่างเช่นเขาคนนี้มีทำความผิดไปแล้วนะครับ กระทำความผิดสำเร็จไปแล้วตำรวจเราก็มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนะครับ เอากฎหมายไปบังคับใช้กับเขานะครับ แต่การที่เรามาอยู่ร่วมกันในสังคมเนี้ย ดึงเขาดึงสังคมเข้ามาร่วมคิด ร่วมคิด ร่วมคิดตั้งแต่ หนึ่งเลยปัญหา เขาคืออะไรนะครับ หนึ่งคนอาจจะคิดได้หนึ่งปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็น100คน ก็อาจจะคิดได้100ปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรา ร่วมกันในสังคมในชุมชนที่ใหญ่ๆเนี่ย มันถึงมีประสิทธิภาพมากนะครับ กลับมาเรื่อง การคิดนะครับ การระดมความคิดต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่คิดแค่ปัญหา คิดวิธีการแก้ไขปัญหา เช่นกันนะครับหนึ่งคนก็คิดได้หนึ่งวิธีใน1นาทีนะครับ อาจจะนะครับ แต่ถ้าเป็น100คนล่ะ100คนก็จะอาจจะคิดได้ถึง100วิธีนะครับ แล้วเอาวิธีเนี้ยมาถกกันว่า เอ้ย ของคุณอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าบอกว่าของคุณไม่ดีของผมดีกว่า ไม่ใช่นะครับ เรามาดูว่าอันไหนเราทำได้จริง อันไหนที่เราเบาแรงที่สุด อันไหนที่ง่ายที่สุด อันไหนที่มันตอบโจทย์ของเรามากที่สุด นะครับ การร่วมคิด การร่วมทำนะครับ แน่นอนครับว่าหนึ่งคน ทำงานใหญ่ไม่สำเร็จนะครับ
อย่าง ยกตัวอย่างนะครับการก่อสร้าง
หนึ่งการก่อสร้างนะครับที่เป็น แลนด์มาร์คของโลกอย่างหอไอเฟลก็ไม่ได้สร้างแค่คนคนเดียวนะครับใช้แรงงานเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการทำงานไม่ว่าจะทำงานไหนก็ตามนะครับ การร่วมกันทำนะครับถึงมีประสิทธิภาพมาก ผมอาจจะเก่งในด้านนี้คุณอาจจะเก่งในด้านนี้ ผมมีเวลาตอนนี้คุณมีเวลาช่วงนี้ นะครับช่วยๆกันแบ่งหน้าที่กัน ปรึกษากันนะครับ100คน100ความสามารถผมเชื่อว่าทุกอย่างมันสำเร็จนะครับ เหมือนกับการเล่นฟุตบอลนะครับ นักเตะหนึ่งคนไม่สามารถที่จะเก่งได้ทั้ง ตำแหน่งทั้งกองหน้า ทั้งผู้รักษาประตู ทั้งกองหลัง ทั้งกองกลางครับ เพราะฉะนั้นคนเรา ถ้าทุกคนต่างเก่งในหน้าที่ของตัวเองนะครับ ช่วยเหลือกันช่วยกันทำนะครับ
มันจะทำให้เราประสบ
ความสำเร็จได้ เร็วขึ้นได้ดี
ขึ้น ได้มั่นคงขึ้น นะครับ ร่วมสุขนะครับแน่นอนครับ
ว่าการช่วยกัน
แก้ไขปัญหาเนี่ย
เมื่อ
ปัญหามันหมดไป
แน่นอนว่าเราจะได้ความสุขกลับมาแน่นอนนะครับ ความสุขคือการอยู่ร่วมกันในสงบสุขนะครับการแก้ปัญหา มี
ความสุขที่ลูกหลานเรา
ไม่ต้องกลับไปโดนปัญหาซ้ำๆที่มีมาไม่ต้องกลับไปเจอกับสิ่งต่างๆที่ เราไม่อยากให้เขาไปเจอนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไม่ต้องไปทำผิดนะครับ ก็ เป็นการร่วมกันมีความสุขนะครับ และทุกอย่างเนี่ยการร่วมสุขเนี่ย มันก็เป็น ผลมาจากการร่วมคิดการร่วมทำ เป็นการร่วมมือกันนะครับ
ก่อนจะจบ คลิปสั้นๆที่มาอธิบาย
นี่ก็มีคำคมอีกคำหนึ่งที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ
การแข่งกีฬานะครับ
คุณเก่งคนเดียวอาจจะทำให้คุณชนะนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นทีมเวิร์กนะครับอาจจะทำให้คุณได้แชมป์นะครับ ขอบคุณครับ